เดี๋ยวจอยจะพาทุกๆคนไปตรงนู้นให้ดูมุมบนนะก็สวยมากเหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้จอยอยู่ที่ไร่บุปผชาติจังหวัดลพบุรี จะบอกว่าตอนนี้อากาศเย็นสบายมากและจอยก็ยืนอยู่ที่ทุ่งดอก พัตเตอร์นะคะอ่ะตัวนี้นะจริงๆแล้วโซนนี้นะคะจะเป็นโซนของทุ่งทานตะวันนะคะแต่ที่ไร่บุปผชาติเนี่ยเขามีดอกไม้มีดอกพัตเตอร์ให้เราถ่ายรูปเพิ่มด้วยนะคะบอกเลยว่าสวยมากๆเลยทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะคะจุดที่จอยอยู่นะตรงนี้นะคะเป็นเส้นถนนสระบุรีหล่มสักนะทุกคนสามารถที่จะถ้าเกิดว่าสามารถที่จะแวะกันได้อ่ะและที่สำคัญนะคะเลี้ยวมาเลยพุแคมานิดเดียวนะคะเป็นช่วงระหว่างพุแคไปช่องเขาขาดนะคะก็พอเลี้ยวมาจากพุแคนะคะชะลอชะลอได้เลยนะคืออยู่ไม่ไกลอ่ะอย่าขับเร็วบ้างนะคะเดี๋ยวเลยนะจะบอกให้อ่ะโอเคนะคะช่วงนี้ที่จอยมานะเป็นช่วง เดือนธันวาคมนะแล้วก็เขาจะมีทุ่งทานตะวันด้วยจะอยู่ช่วงธันวาถึงกุมภานะคะถ้าใครอยากมาดูดอกทานตะวันก็สามารถมาเที่ยวช่วงนี้ได้แล้วก็บอกเลยว่าอากาศเย็นสบายมากนะไม่ร้อนเลยนะนอกจากว่าไปตากแดดแบบว่าแดดตรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าอยู่ในร่มแบบนี้เย็นสบายมากๆเลยค่ะมาเดี๋ยวจอยจะพาไปดูด้านในกันนะคะตามมาเลย ตอนนี้นะคะดอกทานตะวันเนี่ยมันกำลังเริ่มหน้าคว่ำลงแล้วนั่นก็คือแบบว่าเราเขาจะสามารถเริ่มเก็บเมล็ดทานตะวันได้แล้วนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากมาในช่วงที่มีดอกทานตะวันนะต้องรอตรงนู้นค่ะนี่นะทุ่งล็อตใหม่นะคะอยู่ฝ่ามือจอยนะก็ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะดอกก็น่าจะเริ่มออกดอกแล้วก็เริ่มบานแล้วล่ะนะไม่กี่อาจจะเป็นช่วงหลังปีใหม่นิดนึงนะคะจอยไม่แน่ใจว่ากี่วันเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวจอยจะพาทุกๆคนไปตรงนู้น <laughs> นั่นคือบอลลูนนะคะกับพระจันทร์ตรงนู้นเลยนะเดี๋ยวจะพาไปแต่ว่าเดี๋ยวแวะมาตรงนี้นิดนึงนี่นะคะส่วนส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่จะสามารถถ่ายรูปได้อีกหนึ่งที่นะคะนะสีสันสวยงามมากเลยสำหรับดอกทานตะวันบิ๊กเบิ้มของเราดอกนี้นะคะ โอเคไปต่อกันเลยค่ะ ตอนนี้จอยก็เดินมาถึงพระจันทร์แล้วนะคะเขามีที่ ขึ้นให้ขึ้นไปข้างบนด้วยเนาะเดี๋ยวจอยจะพาทุกคนไปดูมุมบนกันค่ะว่าสวยขนาดไหน นะมาอยู่บนดวงจันทร์เรียบร้อยแล้วเอ้ยไม่ใช่นะคะก็มาด้านบนแล้วนะทุกคนค่ะให้ดูมุมบนนะก็สวยมากเหมือนกันนะคะ แต่เท่านั้นยังไม่พอเนาะเพราะจอยบอกว่าจอยจะพามาที่บอลลูนกับพระจันทร์นะคะ ตอนนี้เรามาถึงพระจันทร์แล้ว อีกหนึ่งจุดที่จะพาไปนั่นก็คือตรงนู้นค่ะบอลลูน ตอนนี้จอยมาถึงบอลลูนเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน จะบอกว่ามีที่ให้ขึ้นมายืนถ่ายรูปด้วยเนาะแล้วก็บอลลูนใหญ่มากเลยสำหรับจอยนะคะ ที่สำคัญนะคะ สีสันสดใสสวยงามมากๆเลยเออก็ใครนะคะที่ยังไม่เคยมาเที่ยวทุ่งทานตะวันนะจะบอกเลยว่าที่นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่สำหรับให้ทุกคนมาถ่ายรูปได้แบบว่าหลากหลายเนาะที่ไร่บุปผชาติจังหวัดลพบุรีนะคะ อยู่เส้นสระบุรีหล่มสักนะคะ ทุกคนค่ะเลยผู้แคมานิดเดียวนะคะ และเตรียมชะลอนะ จริงๆมันก็ไม่ได้นิดมากขนาดนั้นแต่ว่าเตรียมชะลอรถนะคะ เพราะว่ามันจะมีไร่สองไร่นะคะ ที่อยู่ใน ละแวกเดียวกันนะคะ ก็เลยมาไร่ที่สองนะคะจะถ้าสังเกตเห็นอ่ะก็จะเห็นเนี่ยแหละค่ะบอลลูนเนี่ยใหญ่ๆให้ทุกคนเห็นเนาะถ้าเกิดว่าใครแวะตรงไหนนะคะ ก็อาจจะเลยมาได้นะคะ ตรงนี้นะ ทุ่งทานตะวันไร่บุปผชาติค่ะอ่าแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม subscribe ช่องจอยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กันด้วยและกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่จอยลงคลิปใหม่ๆเนาะทุกคนค่ะ อ่ะคลิปนี้ไปกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวจอยไปเก็บภาพต่อแล้ว